วันนี้มาเล่าเรื่องการเลี่ยงบาลี กรรมของโรงพักค่ะ โรงศาลค่ะ โรงเรือนจำ เวลาที่ลูกหลานเราเกิดมาเนี่ย เราจะมองเห็นหน้าตาเขาหรือสังเกตสังกาการเติบโตของเขาเนี่ย เราจะรู้ว่าใครอาภัพยังไง แต่ข้อสำคัญมันเป็นแบบนี้นะคะ กรรมเก่าก่อนกับกรรมณปัจจุบันมันจะไม่เหมือนกัน บางคนเป็นคนดีก็อยู่ในโรงพักได้ บางคนเป็นคนดีก็อยู่ในโรงเรือนจำได้ บางคนเป็นคนดีก็อยู่ในโรงศาลได้ และคนดีบางคนก็อยู่ในโลงศพเลย โดยที่ไม่เคยประกอบกรรมที่เป็นความไม่ดีเลย เพราะเป็นกรรมที่ถือเก่ามาแต่ชาติปางก่อน วิธีเลี่ยงบาลีวันนี้จะมาเล่าวิธีเลี่ยงบาลีเรื่องโรงพักโรงศาลและโรงเรือนจำให้ฟังทั้งหญิงและชาย ถ้าหากเป็นเด็กผู้ชายเกิดมาแล้วมีความรู้สึกว่าลูกหลานเราซนจังเลย ระยะเวลาแรกคือ 6 ขวบถึง 9 ขวบให้บวชเณรน้อยนะคะ 3 วัน หากเป็นเพศหญิงให้ถือชีพราหมณ์ระหว่าง 6 ขวบถึง 9 ขวบให้ได้ 7 วันค่ะ และพอมาสักพักสังเกตสังกาแล้วว่าดื้อมากยิ่งขึ้น หรือเคยบวชแล้วหรือยังไม่เคยบวชนั่นแหละ แต่ไม่ดีขึ้นเลย พออายุ 12ถึง15 ปีมาสังเกตหนที่ 2 ค่ะ 12ถึง15 ปีวิธีแก้ไขก็ให้บวชอีกครั้งหนึ่ง 7 วันเช่นกัน และเพศหญิงก็ 7 วันเช่นกันชีพราหมณ์ พอมาเกณฑ์อายุช่วงสุดท้ายเลยก็คือ 15ถึง17 ถ้าความดื้อยังไม่ลดลง ถ้าพอเป็นไปได้จับถือบวชให้ได้ 15 วันทั้งเพศหญิงและชาย แต่ถ้าทำไม่ได้เลย จุดหนึ่งที่คุณจะต้องน้อมรับก็คือกรรมใด ๆ ที่จะถาโถมเข้ามาในเรื่องของโรงศาลโรงพักโรงเรือนจำอาจมาสู่บุตรเราได้ ทุกๆท่านเชื่อไหม บางครั้งเราจะรู้เราจะห่วง มันจะมีอยู่แวบหนึ่งของความรู้สึกที่มองเห็นหน้าตา หรือมองเห็นเพื่อนฝูงของเขาแล้วเราจะรู้ คือเวลาผู้ใหญ่มองเด็กอะค่ะ จะมีความรู้สึกได้เลยว่าเด็กคนนี้มีความอาภัพยังไง Sixth Sense Common Sense ทุกๆ sense มันจะเข้ามาประดังประเดทำให้เรารู้ได้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นหมอดู เราไม่จำเป็นจะต้องเป็น fortune teller แต่เราจะสามารถทราบได้ว่าลิขิตสวรรค์มันเป็นมาอย่างไง และจำไว้นะคะ ไม่มีใครที่เลวร้ายจน 100%ต้องเข้าโรงศาล ไม่มีใครที่เลวร้ายจน 100%ต้องเข้าโรงพัก และไม่มีใครที่เลวร้าย 100%อยู่ในโรงเรือนจำ บางครั้งบางคนที่อยู่ในโรงศาลโรงพักโรงเรือนจำอาจจะเป็นคนที่ดีชนิดที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นกรรมก็คือกรรม กรรมคือผู้ติดตามตัวตนของคุณ และไม่มีใครที่จะทราบลิขิตกรรมของชาติปางก่อนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งใด ๆ ก็ตามที่มันถือหรือเกิดขึ้นในปัจจุบัน คุณจะต้องหาทางตัดทอนริดรอนมัน เพื่อลดทอนกรรมตรงนี้ เลี่ยงบาลีให้ได้ วันหน้ามาว่าเรื่องความตายค่ะ ก่อนวัยอันควร